สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล2ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับครูวิอีกแล้วนะคะในวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 นะคะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดยังคงแพร่ระบาดอยู่นะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะวันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะหยิบหนังสือ เรียนรู้ตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 47 นะคะ หน้า 47 นะคะเจอหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมคะทีนี้นะคะให้เด็กๆดูภาพก่อนมีทั้งหมดอยู่4ภาพนะคะวันนี้เราจะมา สนทนาเกี่ยวกับการเดินการยืนอย่างมีมารยาทนะคะ มารยาทในการยืนหรือการเดินต่อหน้าผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นการแสดงความเคารพที่อ่อนน้อมและสุภาพนะคะเด็กๆควรปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ก็ต้องก้มศีรษะเล็กน้อยเมื่อยืนอยู่กับผู้ใหญ่ก็ต้องยืนให้สำรวมและสุภาพนะคะทีนี้มาดูในภาพของเรานะคะ ภาพที่1เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเดินผ่านคุณครูเดินผ่านผู้ใหญ่ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ปฏิบัติตนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องใช่ไหมคะทีนี้มาดูภาพที่2เด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน วิ่งผ่านผู้ใหญ่ ปฏิบัติตนถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะทีนี้โจทย์เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำเครื่องหมายกากบาททับภาพสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะแล้วก็ให้ระบายสีภาพเด็กที่มีมารยาทที่ดีนะคะเด็กๆคิดว่าเราควรจะกากบาททับภาพไหน และระบายสีภาพไหนดีนะ ใช่ค่ะเรากากบาททับภาพเด็กที่กำลังวิ่งใช่ไหมคะ และเราระบายสีภาพเด็กที่เดินแล้วก้มศีรษะใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูภาพข้างล่างอีก เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าภาพไหนควรจะทำเครื่องหมายกากบาทและภาพไหนควรจะระบายสีนะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะไม่ยากเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเราเรียนเสริมประสบการณ์เรียนรู้ตัวเด็กเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะพัฒนาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันนะคะไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า7เลยนะคะ เขียนคำตามรอยประและหัดอ่านนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆมาหัดอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ มันจะเป็นคำที่ประสมด้วยสระอีนะคะคำที่1นะคะดออีดีนะคะคำที่1ดี อ่านว่าดีนะคะ ตัวที่2ตออีตี ตี คำที่3มออีมี มี ปออี ปี ปี สออีสี สีนะคะให้เด็กๆไปคัดตามคำว่าดี ตี มี ปี สีนะคะคัดตามรอยประทุกตัวเลยนะคะระบายสีมาด้วยก็ได้นะคะเพื่อความสวยงามเนาะ ค่ะไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะสนุกสนานและได้ความรู้นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กมือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย คุณแม่เองก็เห็นความสำคัญของการไหว้ จึงสอนให้น้องไข่เจียวไหว้สวยๆ ไหว้อย่างถูกต้อง ไหว้ช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาคุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวไหว้ผิด ก็จะสอนว่าผิดอย่างไรแล้วบอกให้แก้ไข น้องไข่เจียวเองก็มีเคอะเขินในตอนแรก แต่เมื่อผู้ใหญ่ชม ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี น้องไข่เจียวจึงยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอหน้า ทุกครั้งที่ได้รับของ และทุกครั้งที่ลา เพราะคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้รู้จักไหว้จนเป็นนิสัยทำให้น้องไข่เจียวมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยสั่ง ผู้ใหญ่ที่พบเห็นก็มักจะให้ความเมตตาเอ็นดู และเห็นว่าเป็นเด็กมีมารยาท ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไข่เจียวทั้งนั้น น้องๆเองก็ไม่ต้องกลัวที่จะไหว้คนที่อายุมากกว่าเรา หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะยิ่งทำคนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นเด็กดี มีมารยาท